สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ซิกนัสทีวี มีเดีย วันนี้เราได้นำคลิปตัวอย่างครบรอบ หนึ่ง ปี PUBG Mobile มาให้ทุกคนดูกันนะครับ มาดูกันเลยว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมคลิปตัวอย่างกันได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ได้เห็นอะไรกันบ้าง สำหรับวันนี้รายการซิกนัสทีวีมีเดียขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ